ไปแล้ว
อ่ะไปดูที่ราชบุรีหน่อยราชบุรีเนี่ยเอ่อก็ติดนะคะเมื่อวานนี้มีรายงานว่าติดแล้วหนึ่งรายซึ่งถ้าไปยอดรวมสะสมทั้งหมดที่ผ่านมาคือสิบรายแต่ว่าเฉพาะระลอกใหม่เนี่ยมาแล้วหนึ่งคนนะคะ
ครับ
เอ่อคนเนี่ยคือก็เป็นผู้ชายอายุ ยี่สิบสี่ ปีอยู่ที่ตำบลหนองกระทุ่มอำเภอปากท่อของราชบุรี ไทม์ไลน์เนี่ยช่วงประมาณวันที่เก้าถึงสิบนะคะเขาไปรับอาหารทะเลจากตลาดทะเลไทยที่สมุทรสาครแล้วก็นำกลับมาเพื่อที่จะไป ส่งให้ร้านแห่งหนึ่งในตลาดทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะคะที่ตรงริมน้ำราชบุรีแล้วก็กลับไปบ้านก็ไปพักผ่อนไปสังสรรค์อะไรก็ว่ากันไปจนกระทั่งวันที่สิบสี่ธันวาคมเนี่ยมีนัดว่าต้องไปรายงานตัวเข้าทำงานที่บริษัทคอนกรีตนะคะที่ตำบลหินกองของอำเภอเมืองราชบุรีเสร็จแล้วเนี่ยหลังเลิกงานก็เดินทางกลับบ้านปรากฏว่าในวันที่สิบแปดธันวาคมเริ่มมีอาการคุณผู้ชมจมูกเนี่ยได้กลิ่นลดลงมีน้ำมูกคล้ายว่าจะเป็นหวัดแต่ว่าก็ยังไปทำงานอยู่นะคะจนกระทั่งวันที่ยี่สิบวันที่ยี่สิบก็ไปเลือกตั้งนายกอบจด้วยไปเลือกตั้งที่อบจเขตสองหน่วยสองหมู่สองตำบลหนองกระทุ่มแล้วก็เดินทางกลับบ้าน ป่วยเนี่ยก็ยังป่วยอยู่นะคะพอเดินทางกลับบ้านเนี่ยมีไปแวะทานข้าวที่ปั๊มปตทเขาหลาวถนนพระรามสองขาเข้ากทมที่ ตำบลวังมะนาวอำเภอปากท่อด้วยนะคะทีนี้ก็ไปพักผ่อนอยู่ที่บ้านที่หนองกระทุ่มวันที่ยี่สิบสองธันวาคมไปตรวจที่โรงพยาบาลราชบุรีนะคะสุดท้ายเนี่ยคือวันที่ยี่สิบสามที่ผ่านมาเนี่ยผลออกมาคือติดเชื้อโควิด สิบเก้า นี่นะคะก็เจอไปหนึ่งราย
ครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ